ความรู้สึกของแอมตอนนั้น ทั้งดีใจทั้งจะเสียใจ เจ็บปวดอยู่ในใจ เป็นบางครั้ง เมื่อรู้สึกได้ จะต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในช่วงเวลา แอมพยายามปรับตัวเอง ยอมรับกับความจริงที่ตัวเองต้องเผชิญ อีกไม่กี่วันตัวเองก็จะได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศแล้ว แอมก็รู้สึกว่าตัวเองนั้น จะมีเวลาอยู่ที่บ้าน น้อยมากขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อรู้ว่าตัวเองนั้น ได้สอบผ่านและถูกเรียกตัว ให้ไปทำงานที่นั่นแล้ว ช่วงวันและเวลาที่เหลืออยู่อีกไม่กี่วันนี้ แอมก็จะใช้ให้คุ้มค่าได้มากที่สุด เวลานี้ แอมก็ได้พักอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ของตัวเอง และคนอื่นๆในครอบครัว เครือญาติพี่น้องต่างล้วนแล้ว แต่แสดงความยินดีด้วยกับแอมทั้งนั้นเลย ที่ได้มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ซึ่งมันเป็นความหวังกับใครหลายๆคนที่อยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศเหมือนแอม และตั้งใจกับตัวเองไว้ว่าเมื่อไปทำงานที่นั่นแล้ว จะอดทนและจะตั้งใจเก็บเงิน รีบกลับมาบ้าน มาอยู่กับครอบครัวของตัวเอง ให้เร็วไวที่สุด ครอบครัวของแอมอยู่กันหลายคน บ้านหลังนี้จึงไม่ค่อยจะเหงาสักเท่าไหร่ ความอบอุ่นคอยเติมเต็มให้กันและกันอยู่เสมอ ในช่วงเวลาที่แอมได้อยู่ที่บ้าน ช่วงเวลา แอมได้อยู่ที่บ้านกับทุกคน ต่างก็ย่อมให้กำลังใจ และก็ได้มอบความสุขให้กันและกันมาโดยตลอด เวลาเหงาก็เพิ่มเติมผ่อนคลายให้กัน เวลาทุกข์ก็คอยเป็นกำลังให้กันอยู่ตลอดเรื่อยมา แอมอยู่บ้านกับพ่อแม่ บวกทั้งมีคุณตาคุณยาย น้องสาว แล้วก็น้องชาย พี่สาวและพี่ชายลุงป้าน้าอา ต่างเป็นเครือญาติของแอมทั้งนั้น ล้วนแล้วต่างก็มีครอบครัวเป็นหลักเป็นแหล่งของตัวเองอยู่แล้ว แต่ด้วยความเป็นญาติทุกคนก็ไม่เคยลืมกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกล ในแต่ละพื้นที่ก็ตาม ต่างเมื่อถึงเวลา ก็มาคอยแวะเยี่ยมเยียน เที่ยวหากันอยู่เป็นประจำ พ่อกับแม่ของแอมมีอาชีพทำไร่ทำนาเป็นหลัก งานอดิเรกก็มีงานขายของ หารายได้จากธรรมชาติในแหล่ง ชุมชนทั่วไปแถวแถวหมู่บ้านของตัวเอง เวลาได้พวกท่านก็นำเอาไปขายในตลาด พอได้มาเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวของตัวเอง พวกท่านทั้งสองคนมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ หาเลี้ยงคุณตาคุณยาย ผู้ที่รออยู่ที่บ้าน คุณตาคุณยายทั้งสองท่านก็มีเงินเดือนผู้สูงอายุกินทุกๆเดือน ก็พอมีรายได้เข้ามาเสริมดีมากๆในแต่ละเดือน ทั้งสองตายายไปทำงานที่ไหนไม่ได้แล้ว ก็ได้อยู่แต่บ้าน เฝ้ารอลูกหลาน เอ็นดูลูกหลานตลอดเรื่อยมา และท่านทั้งสองคนก็เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ในเรื่องการใช้เงินมากๆ จนคุณตาคุณยายทั้งสองท่านมีเงินเยอะพอสมควร มีเงินเก็บไว้รอลูกหลาน เผื่อว่าลูกหลานจะเดือดร้อน บางครั้งแอมก็ได้ไปกวนคุณตาคุณยายอยู่บ้างเหมือนกัน ในเรื่องเงินทองของแอมที่ต้องใช้จ่าย เป็นก้อนใหญ่ก้อนโต ก็อย่างเช่น แอมกำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ อยู่ปัจจุบันนี้ แอมก็ยังได้รบกวนเงินของคุณตา มันเป็นเรื่องที่แอมต้องใช้ต้องจำเป็นมากๆ ที่ต้องได้ไปยืมเงินคุณตา เพื่อเป็นต้นทุนของตัวเอง แอมเป็นคนที่มักทะเยอทะยานกับชีวิตของตัวเองมากๆ มักดิ้นรนอยู่เสมอ เพื่อที่จะผลักดันให้ตัวเองมีฐานะที่ดี และที่สำคัญก็ทำเพื่อครอบครัวของตัวเองนั่นเองล่ะค่ะ เพราะสิ่งที่ทำไปก็รู้อยู่แก่ใจดีว่า เงินสำคัญที่สุด ถ้าไม่มีเงิน แอมก็คงจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอย่างลำบาก แอมจึงตัดสินใจไปทำงานที่ต่างประเทศ ด้วยว่าตัวเองนั้นคิดดีแล้ว ถึงแม้ว่าจะรู้จักตัวเองดีว่า ถ้าไปถึงต่างประเทศแล้ว ต้องคิดถึงบ้าน คิดถึงวันวานที่อยู่ได้กับทุกคนมากแน่นอน แอมจึงอยากจะใช้ เวลาที่เหลืออยู่ในระหว่างช่วงเวลาวัน ที่ตัวเองนั้นได้อยู่ที่บ้านกับทุกๆคน โดยเฉพาะคุณตาของแอม ที่แอมนั้นได้อาศัยท่านเป็นร่มโพล่มไทรของแอมมาโดยตลอด คุณตาคุณยายมีพระคุณกับแอมมากๆ ท่านช่วยเอ็นดูช่วยเหลือลูกหลานมาโดยตลอด ตอนนี้นับวันก็ยิ่งนับถดถอยหลังลง เพราะคุณตาคุณยายนั้นก็มีอายุเยอะมากแล้ว เข้าหลักเจ็ดสิบต้นๆ ไม่รู้ว่าคุณตาจะอยู่กับเราได้ถึงเมื่อไหร่ แอมมีความหวังกับคุณตามาตั้งนานแล้ว ด้วยความที่คุณตานั้นดีกับแอมมาก ท่านใจกว้างและอ่อนโยนกับแอมมาเสมอ อยากจะให้คุณตาอยู่รอแอมเมื่อแอมกลับมาจากทำงานต่างประเทศ คงจะเห็นคุณตายังอยู่และแข็งแรง อยู่เหมือนเดิม พ่อกับแม่ของแอมเองก็รู้ดีว่า คุณตาคุณยายนั้นไม่เคยทอดทิ้งหลานสาว และทุกคนก็รักกันมากๆ แอมเมื่อไปไหนมาไหนก็รีบกลับมา เข้ามาอ้อนคุณตาของแอมเลยทันที แอมได้เข้ามาโอบกอดกับคุณตาครั้งนี้ เป็นการโอบกอดที่สำคัญมากที่สุด และความรู้สึกของแอมก็รู้สึกมากกว่าความรู้สึกที่เคยผ่านๆมา คุณตามีรอยยิ้มกับแอมไม่เหมือนแต่ก่อน รอยยิ้มของคุณตาแสดงออกให้แอมเห็นเลยว่า คุณตานั้นมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ในใจ เหมือนคุณตานั้นไม่อยากจะให้แอมเดินทางไปต่างประเทศ เมื่อใกล้ถึงวันเข้ามาทุกทีทุกที คุณตาโอบกอดแอมอย่างแน่น ด้วยความที่คุณตา เคยเอ็นดูหลานสาวคนนี้มาโดยตลอด อีกทั้งคุณยายก็ยิ้มแย้มให้กำลังใจแอมอยู่เสมอ คุณตายังมีบุคลิกที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีอายุถึง เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ตามแต่ แต่คุณตายังดูหล่อ และยังมีบุคลิกภาพที่สมบูรณ์ เวลายืนเวลาเดินก็ยังดูหลังตรงอยู่เลย ไม่ค่อยมีบุคลิกที่เสียทรงสักเท่าไหร่ รูปทรงของคุณตาก็มีซูบผอมลงอยู่บ้าง ด้วยวัยอายุหลักเจ็ดสิบแล้ว บางครั้งคุณตาก็กินข้าวไม่ค่อยจะอร่อย ก็ไปตามวัย ตามสมรรถภาพร่างกายของคนเรานั่นเอง แต่เรื่องบางเรื่องคุณตาของแอมนั้น ก็ยังดูแข็งแรงขมัดเขม้น จนแอมบางครั้งก็จึ้งกับคุณตาเหมือนกัน ที่ยังเห็นความแข็งแรงของคุณตา ไม่คิดเลยว่า คุณตายังมีความแข็งแรง และมีความอดทนอยู่มาก แน่นอนอยู่แล้วค่ะ วัยขนาดนี้ ใครจะไม่จึ้งล่ะคะ เมื่อเห็นคุณตา ขนไม้ ขนฟืน ท่อนไม้ ขนาดใหญ่ๆ เมื่อเห็นคุณตากำลังทำงาน อยู่ในบริเวณบ้านของตัวเอง การทำงานของคุณตาขยับเขยื้อนไปตามสภาพ คุณตานั้น ค่อนข้างที่จะเดินไม่ค่อยจะเร็วสักเท่าไหร่ แน่แน่มาอ้อนมากอดคุณตาอีกแล้ว หลานสาวคนนี้ช่างน่ารักจริงๆเลย ยายเห็นตากับหลานกอดกันทีไร ยายก็รู้สึกดีและมีความสุขไปด้วย อย่างบอกไม่ถูก เอ้ย เอ็นดูหลานสาวคนนี้จริงๆ นับวันยิ่งสวย นับวันยิ่งฉลาด ดูสิ ช่างมาเอาใจคุณตาจริงๆเลย ก็หลานยายก็เหมือนยายนั่นแหละ ขี้อ้อนเหมือนกันไม่ผิดเลย โดยเฉพาะเวลาอยากจะได้อะไรกับตา ก็ยิ่งอ้อนไปผิดปกติ อืม จะได้ไปทำงานแล้วละสิเนี่ย ยิ่งคิดมาก ก็ยิ่งเศร้า ตาไม่อยากจะให้ไปเลยนะแอม เมื่อแอมได้ยินคำพูดของคุณตา อย่างนั้นแล้ว คุณตาจ๋า ใกล้จะถึงวันแอมจะได้ไปทำงานแล้ว แอมไม่มีทางเลือกแล้วล่ะค่ะ คุณตา เงินที่แอมยืมคุณตา ไว้ไปทำทุนอยู่ที่ต่างประเทศ แอมจะตั้งใจหาคืน มาให้ตาเร็วๆ แอมจะตั้งใจเก็บเงิน และจะได้มาอยู่ที่บ้านกับคุณตาคุณยายเร็วๆ คุณพ่อกับคุณแม่ของแอม ท่านก็รอแอมอยู่เหมือนกันนะคะ เออ ตาเข้าใจนะ เงินที่ตาให้ไปนี้ก็เป็นเงินก้อนโตก้อนใหญ่ ก้อนหนึ่งเลยแหละ พอที่จะให้แอมอยู่ในต่างประเทศได้ ในระหว่างวันที่อยู่ที่นั่นก็ระวังตัวก็แล้วกันล่ะ บ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะลูก จากคุณตา แอมสัญญาเลยว่าแอมจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด และจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน จะได้กลับมาที่บ้านเราเร็วๆ ตาก็หวังไว้อย่างนั้นแหละ เออ ยิ่งกอดก็ยิ่งไม่อยากจะวาง พูดก็พูดเถอะนะ ตาไม่อยากจะให้หลานของคุณตาไปหรอก อยู่บ้านเราก็พออยู่พอกิน จริงของตานะแอม ยายเห็นด้วย ถ้ายายเป็นแอมยายจะเลือกอยู่ที่บ้านของเรา ยายจะไม่ดิ้นรนไปถึงต่างประเทศหรอก จะทำยังไงได้หรอจ๊ะยาย เพราะความอยากมีอยากรวยของแอมนี่เองล่ะจ้ะ แอมถึงอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศ เพราะแอมคิดว่าการไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ย มันได้รายได้คูณสองมากกว่ารายได้ที่บ้านเราอีกนะจ๊ะคุณตาคุณยาย แล้วแอมก็มีความฝันของแอมไว้ว่า ถ้ากลับมาแล้ว แอมก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เปิดร้านเสริมสวยเป็นของตัวเอง แล้วทำบ้านหลังเล็กๆ กระทัดรัดพออยู่ แอมจะชวนคุณตาคุณยายมาอยู่ด้วย และคุณพ่อคุณแม่ แอมก็จะแวะไปเยี่ยมเยียนท่านบ่อยๆ ท่านจะได้ไม่เหงานะจ๊ะ ความฝันของแอมก็มีอยู่แค่นี้ล่ะคุณตา ยาย เออ ตาเข้าใจว่าหลานสาวของคุณตาน่ะ มีความทะเยอทะยาน อยากได้อยากมี แค่ตาคิด ตาก็ภูมิใจกับหลานสาวแล้ว ดีแล้วแหละที่รู้จักคิดตั้งแต่ตอนนี้ ตั้งแต่ตัวเองยังแข็งแรง สามารถทำงานได้ ถ้าแก่เฒ่า เหมือนคุณตาคุณยาย แล้ววันนั้นแหละจะทำงานไม่ได้ ตัวเองก็จะรู้สึกเสียใจ อืม ตาอย่าพูดถึงเรื่องแก่เฒ่าเลย แอมไม่สบายใจเลยค่ะ แอมเห็นคุณตาคุณยาย อายุปูนนี้แล้ว แอมก็ยังคิดมากเลยค่ะ ว่าอนาคตข้างหน้า ถึงเวลาวันที่แอมเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้ว แอมยังจะเห็นคุณตาคุณยายอยู่หรือเปล่า คุณตาคุณยายสัญญากับแอมได้ไหมคะ ว่าจะรอแอมกลับมาจากต่างประเทศ อีกกี่วันล่ะฮึถึงจะได้บินไปเมืองนอกนะแอม เหลือแค่ สามสี่ วันเองค่ะคุณตา ตาก็รู้สึกใจหายเหมือนกันล่ะนะ เมื่อรู้ว่าหลานสาวจะไปทำงานจริงๆ ยิ่งใกล้วันตาก็รู้สึกใจแผ่ว มันปวดในใจแป๊บๆ ยังไงบอกไม่ถูก แหมคุณตา แอมนึกว่าแอมมีความรู้สึกแบบนี้คนเดียว คุณตาก็มีความรู้สึกแบบนี้ด้วยล่ะคะ ก็ใช่นะสิ ตามีความรู้สึกเจ็บปวดแป๊บๆเข้ามาในที่หัวใจตาเนี่ย แล้วก็มีจุกแน่นหน้าอก เอ้ย ตารู้ว่าตัวเองอาการเริ่มจะไม่ดีแล้วล่ะ เมื่อรู้ว่าจะได้อยู่ห่างไกลหลานสาวตัวเอง ใช่ไหมยาย ใช่ใช่ ยายก็มีความรู้สึกเหมือนกันอย่างนั้นแหละ เอ้ย ยิ่งคิด ยายมีความดันสูงขึ้นแล้วล่ะ เอ้ย ยายขอไปพักผ่อนก่อนนะ ยายเหนื่อยน่ะ อืม ยิ่งคิดยายก็ยิ่งเหนื่อย เหรอจ๊ะยาย ถ้างั้นแอมไปส่งยายนะจ๊ะ เมื่อแอมรู้ว่ายายเหนื่อยกับตัวเอง เมื่อต้องคิดถึงหลานสาว นับวันยิ่งจะได้ไปทำงาน ทุกคนต่างก็เหนื่อยใจ คิดเป็นห่วงแอมมาก แอมความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยทันที เมื่อรู้ว่าการจะไปทำงานที่เมืองนอกครั้งนี้ กลับกลายเป็นทุกข์ให้กับทุกๆคน เพราะความเป็นห่วงแอมนั่นเอง แต่แอมจะทำยังไงได้ เมื่อถึงคราวจำเป็นต้องออกเดินทางไปทำงานที่เมืองนอกแล้ว มันคงเป็นครั้งแรกที่ทุกคนต้องเผชิญกับความรู้สึกนี้ เพราะแอมไม่เคยห่างไกลจากครอบครัวของตัวเองเลย และไม่เคยห่างอ้อมอกของคุณตาคุณยายมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แอมได้พลัดพรากจากอ้อมอกของคุณตาคุณยาย และอ้อมอกของพ่อกับแม่ ญาติพี่น้องคนอื่นๆอีกมากมาย ที่ต้องห่างเหิน กับความรู้สึกเป็นที่รัก มีแต่ความจริงใจกันทั้งนั้น มันจะอยู่ในความทรงจำของแอมตลอดไป เมื่อแอมได้ไปทำงาน อยู่ที่เมืองนอกแล้ว โดยเฉพาะความทรงจำที่แอมมีต่อคุณตากับคุณยายในขณะนี้ ในอ้อมแขนของคุณตาก็มีแต่ความอบอุ่น ที่แอมนั้นใฝ่ฝัน อยากจะกลับมาอยู่ในอ้อมแขนของคุณตาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่แอมได้กลับมาจากเมืองนอกแล้ว คุณตามองหน้าแอมด้วยแววตาน่าสงสารมากๆ แววตาที่มองเห็นถึงความห่วงใย แววตาที่มองเห็นมีแต่ความเอ็นดูหลานสาว มีแต่สิ่งดีๆที่มอบให้ เมื่อหลานสาวอยากได้เงิน คุณตาก็ไม่เคย ที่จะโอบกอดเอาไว้คนเดียว พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับหลานสาวคนนี้ใช้อยู่ตลอดเรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนโตหรือก้อนเล็กก็ตามแต่ คุณตา คุณตาคนนี้ก็มักที่จะช่วยเหลือแอมมาโดยตลอด หวังว่าไม่อยากจะเห็นหลานสาวของตัวเองลำบากในอนาคตข้างหน้า ตาจ๋า ยายจ๋า แอมขอบคุณมากๆนะคะ ที่คุณตาคุณยายคอยให้โอกาสดีๆกับแอมมาโดยตลอด อ้อมกอดของคุณตาวันนี้ แอมจะจดจำไว้ ไปช่วยชีวิตของแอมเลยล่ะค่ะ ในระหว่างวันนั้นแอมก็ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ให้ได้อยู่กับคุณตาคุณยายให้ได้มากที่สุด เราทั้งสามคนได้โอบกอดกัน อยู่ตลอดทั้งวัน คุณตาให้กำลังใจแอมมาโดยตลอด และไม่เคยทิ้งห่างจากแอมไปไหนเลย แอมไม่ปล่อยให้คุณตาอยู่โดดเดี่ยวอ้างว้าง อีกต่อไปในช่วงเวลาสั้นๆ แอมออดอ้อนเอาใจคุณตาสารพัดที่แอมสามารถทำเพื่อคุณตาได้ เพราะรู้สึกผิดที่ว่า แอมได้เอาเงินก้อนโตของคุณตา ออกจากกระเป๋าคุณตานั่นเอง เรื่องทุกอย่าง แอมก็ได้พูดคุยให้พ่อกับแม่ของตัวเองฟังไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว พวกท่านทั้งสองคนต่างก็เห็นด้วย ที่แอมนั้นนำเงินของคุณตาไปทำทุน ดีกว่าแอมต้องไปหยิบยืมเงินของคนอื่นมา แล้วทำให้ครอบครัวของตัวเองหนักใจมากกว่านี้ แอมถึงเลือกที่จะมาขอความช่วยเหลือจากคุณตานั่นเอง ด้วยความที่ทุกคนจะได้สบายใจ เป็นหนี้คุณตาของตัวเอง ดีกว่าเป็นหนี้คนอื่น และเป็นขี้ปากของชาวบ้าน แอมไม่อยากจะให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นแน่นอน ซึ่งแอมก็มั่นใจว่าคนในครอบครัวของแอมนั้นก็ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว วันนี้แอมได้มีโอกาส มาตอบแทน คุณตาคุณยายอยู่ที่บ้าน ตาจ๋า ยายจ๋า มีอะไรก็เรียกใช้แอมได้นะจ๊ะ ในช่วงเวลาที่แอมอยู่ที่บ้าน ก็รีบๆใช้แอมนะจ๊ะคุณตา แอมพร้อมที่จะให้คุณตาใช้ ได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ ว่าแต่คุณตากับคุณยายบอกแอมมา จ้า ยายน่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก นู่นก็มีแต่ตาของเองนั่นแหละ ถามตาดูสิว่าอยากจะใช้อะไรหลานสาวบ้าง มีงานอะไรต้องใช้หลานไหม ตาจ๋าว่ายังไงล่ะจ๊ะ ยายให้กรรมสิทธิ์ของคุณตาแล้วนะ ตามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะใช้แอม จะใช้อะไรบอกมาเลยนะจ๊ะคุณตา วันนี้แอมให้กรรมสิทธิ์ของคุณตาเลย อืม ถ้าตาคิดออก เดี๋ยวตาจะบอกกันแล้วกัน ตอนนี้ตายังคิดไม่ออกเลย ว่าตาจะให้หลานสาวคนนี้ทำอะไรให้ตาบ้าง เอาอย่างนี้ ถ้าตาคิดไม่ออก เดี๋ยวแอมช่วยคิดก็ได้นะจ๊ะตา อืม เอาอย่างนี้ ตอนนี้คุณตากับคุณยายก็เหนื่อยมากับแอมทั้งวันแล้ว เดี๋ยว แอมจะให้คุณตากับคุณยายได้นอนพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ แล้วที่เหลือ แอมจะจัดการเองจ้ะ แอมพูดแล้วก็พลอยยิ้มให้กับคุณตาคุณยาย ด้วยความที่ดีใจและรู้สึกดี มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณตาคุณยายแบบนี้ ตลอดทั้งวัน แอมพาคุณตาคุณยายเข้าไปภายในบ้าน เพื่อที่จะไปนอนพักผ่อน ด้วยอากาศที่หนาวเย็น ทั้งสองคนก็ขาดผ้าห่มไม่ได้อยู่แล้ว แอมได้นำที่นอนมาปูให้กับคุณตาคุณยายนอน แล้วนำผ้าห่มมาให้ห่มคนละผืน ช่วงนั้น แอมก็ออดอ้อนเอาใจคุณตากับคุณยายสารพัดเลย เพื่ออยากจะมอบสิ่งดีๆที่ตัวเองได้ทำให้คุณตาคุณยายได้เห็น ว่าแอมนั้น ก็ยังเป็นห่วงท่านอยู่อีกคน เมื่อคุณตาคุณยายนอนหลับ แอมก็ได้ถือโอกาสช่วงนี้ ไปทำงานบ้านให้กับคุณตาคุณยาย โดยเฉพาะอาหารหลักๆที่คุณตาคุณยายชอบกิน ผัดผักบุ้งไฟแดง ที่คุณตานั้นชอบกินอยู่เป็นประจำ เหตุผลทำไมคุณตาถึงชอบกินผัดผักบุ้งไฟแดง ก็เพราะว่ามันเป็นผักที่หาง่ายนั่นเอง ผักบุ้งที่อยู่ตามทุ่งนากว้าง ที่สามารถหากินได้โดยไม่จำเป็นต้องซื้อ อาหารหลักๆทุกอย่างของคุณตาคุณยาย ล้วนแล้วจะไม่ได้ซื้อกินกันทั้งนั้น คุณตากับคุณยายชอบกินของป่า เป็นอาหารหลักๆประจำบ้าน ที่หากินได้ง่ายตามธรรมชาติ ส่วนคุณพ่อคุณแม่นั้น ทุกคนชินกับบรรยากาศบ้านนอก ชินกับอาหารพื้นบ้านของตัวเองไปแล้ว แอมเองก็ชินเหมือนกัน เมื่ออีกไม่กี่นาที คุณตาก็ได้ลุกตื่นนอนขึ้นมา ด้วยความที่นอนพักผ่อนเต็มอิ่มแล้ว ตาจ๋านอนอิ่มแล้วเหรอจ๊ะ เมื่อคุณตาได้ลืมตามองมา ที่แอมก็เห็นแอมนั้น นั่งอยู่ข้างๆแล้ว เพราะแอมตอนนั้นกำลังจัดเก็บเสื้อผ้าของคุณตาคุณยาย พับเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่ข้างๆกายของคุณตานั่นเองล่ะค่ะ เมื่อคุณตาลืมตาตื่นนอนขึ้นมา ก็เห็นแอมเป็นคนแรกเลย แอม ก็ดีใจใหญ่เมื่อเห็นคุณตาได้ลืมตามองเห็นตัวเองเป็นคนแรก แอมก็รู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อคิดได้อย่างนั้นแล้ว คุณตาจ๋า ค่อยๆลุกนะจ๊ะตา ระวังนะจ๊ะ แอมได้เข้าไปโอบเรือนร่างหุ่นหนาของคุณตาที่บอกว่าแข็งแรงดี ตอนนี้คุณตาด้วยความที่นอนตื่นใหม่ คุณตายังไม่ค่อยจะคล่องตัวสักเท่าไหร่ แอมค่อยๆประคองเรือนร่างของคุณตาลุกขึ้นอย่างช้าๆ ด้วยความที่ระมัดระวัง ไม่อยากจะให้คุณตานั้น ต่อว่าให้ตัวเองได้ แล้วอยากจะให้คุณตามีความรู้สึกดีๆ แบบนี้กับแอมไปตลอด คุณตาได้ลุกนั่ง แล้วหันมามองที่แอม ที่แอมกำลังนั่งพับเสื้อผ้าของคุณตาคุณยายอยู่ คุณตา มองดูแอมด้วยแววตาที่ขาวขุ่นมัว ในในตาของคุณตานั้นทำให้แอมรู้ว่าคุณตา ยังเป็นห่วงแอมอยู่ คุณตามองแอมอย่างไม่กระพริบตาเลย ในตา ซึ่งบ่งบอกได้ว่าในใจของคุณตานั้น ก็ยังคิดไม่อยากจะให้แอม หนีออกจากอ้อมอก อ้อมกอดของคุณตาไปทำงานที่ไกลๆ แอมเมื่อรู้ว่าอย่างนั้นแล้ว แอมก็ปล่อยทิ้งเสื้อผ้าพวกนั้นออกจากมือของตัวเองชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆคุณตาของตัวเองอีกครั้ง เพราะความที่สงสาร คุณตาได้ยืกมือเข้ามาจับมือแอม แล้วก็ลูบมือแอมเบาๆ แอมเอ้ย จ๋าตา ตาไม่อยากจะให้เองไปทำงานที่เมืองนอกเลย ไม่ไปได้ไหมลูก โธ่ ตาจ๋า ไม่ไปได้ยังไงล่ะจ๊ะตา แอมเดินเรื่องไว้แล้ว แอมไปไม่กี่ปีเองหรอกจ้ะตา เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ตารอหน่อยนะจ๊ะ จากนั้น แววตาของคุณตาก็ได้มองดูแอมอีกครั้งหนึ่ง มือของคุณตาก็ได้ดึงมือแอมไปที่เอวของคุณตา จากนั้นคุณตาก็ได้ค่อยๆโน้มตัวตัวเองเข้ามากอดแอมอย่างช้าๆ ด้วยความรักที่คุณตามีให้กับแอมอยู่ตลอดเรื่อยมา โดยไม่สนใจเงินก้อนโตที่คุณตาให้แอมยืมเลย